สวัสดีครับ เอฟ ซี Buffalo ครับผม วันนี้เราจะมาบอกวิธีซ่อมวาล์วนะครับผม นี่นะครับวาล์ว วาล์วตรงฉมวกนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้ามันรั่วนะครับผม เราถอด คลายน็อตทวน ทวนเข็มนาฬิกานะครับผม นี่ฮะ ตัวนอนออกมา แล้วมันจะมีสปริง สปริงแล้วก็ โอลิงนะครับผม นี่ฮะ เราเปลี่ยนโอลิงตัวนี้นะครับผม โอลิงตัวนี้หาซื้อได้นะครับผม รู สองจุดห้า หนา หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่นะครับผม พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนโอลิงเสร็จนะครับ แล้วก็มาใส่เลยนะครับ เอา เอาโอลิงลงก่อน โอลิงลงก่อนนะครับ แล้วตามด้วยลูกปืนนะครับ นี่ฮะ ลูกปืน อันนี้เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ แล้วตามด้วยสปริง นี่นะครับผม แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผม ตามนี้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม นี่ฮะ ปลายเหล็กแหลมเราแทงรู รูด้านนี้นะครับผม แทงดูนะครับผม ให้มันอยู่ระยะสปริงประมาณมิลหนึ่งนะครับผม ประมาณหนึ่งมิล ถ้ามันไม่ได้มิลหนึ่ง ถ้ามันยื้อเกินไปก็ขันเข้าอีกนิดนึงนะครับผม แล้วก็มากดดูนะครับผม ตั้งนะครับ ประมาณหนึ่งมิลพอนะครับผม นี่ครับ โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยประมาณหนึ่งมิลนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่โอลิงตัวนี้นะครับ ใส่โอลิงด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม